สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ ช๊อปมะขามเฒ่ามารายงานตัวแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 134 นะครับ ก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับ เดินทางกันมาเรื่อยๆ แบ่งปันพระเครื่องและเครื่องรางกับช๊อปมะขามเฒ่านะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว 3 ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ 063 นะครับ 797 3771 นะครับ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้ แล้วมีรูปภาพ QR code ของ LINE นะครับ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ EP นี้นะครับEP นี้เอาของสวยๆมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ อยากให้พี่ FC นะครับศึกษาก่อนสะสมผมจะพูดเสมอนะฮะพูดเสมอนะครับ ศึกษาก่อนสะสมดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ พระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ทุกชิ้นมีเจ้าของนะครับ รอเจ้าของตัวจริงมาบูชาไปนะครับ ผมมีเก็บไว้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เป็นของที่เหมาบ้านมาด้วยก็มีนะครับ ก็วันนี้ เอามาแบ่งปันพี่ FC ในราคาที่ถูกนะฮะถูก จับต้องได้นะครับ ถ้าหากพี่ FC ท่านไหนชอบก็ลองทักเข้ามาสอบถามกับผมได้นะฮะ ทักเข้ามาสอบถามกับผมได้ยินดีนะครับ ยินดีแบ่งปันให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับ <coughs> ก็เมื่อวานนี้ ลงตอนเย็นนะฮะ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC หลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามา ปิดบูชาพระเครื่องและเครื่องรางไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับหลายๆท่านนะฮะ ก็ EP นี้นะครับ ก็ต่อเนื่องจาก EP เมื่อวานนี้ EP นี้มีเครื่องรางนะครับ หลายรายการเลยนะครับ แล้วก็พระเครื่อง อีกหลายรายการเหมือนกัน แล้วก็มีมีดนะครับ มีดเทพศาสตราวุธ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพ2เล่มนะครับ เล่มใหญ่ทั้งนั้นนะฮะขนาดใหญ่ทั้งนั้นนะครับ ก็พี่ๆ FC ท่านไหนชอบแบ่งปันก็ ลองทักมาสอบถามราคากันได้นะฮะ มีดสวยยุคต้นทั้งคู่นะครับ มีดสวยยุคต้นทั้งคู่นะฮะ มีดสวยยุคต้นทั้งคู่ใบใหญ่กับใบสั้นนะครับ ใบยาวกับใบสั้นนะฮะ เป็นมีดขนาดเหมือนควานช้าง1เล่มนะครับ แล้วก็เป็นมีดพกใบใหญ่นะครับ ใบ9นิ้วนะฮะ1เล่มนะครับ ก็ราคาที่ผมได้จับต้องได้นะครับพระเครื่องทุกชิ้นนะครับ เครื่องรางทุกชิ้นนะครับ จับต้องได้อยู่ที่ผมนะฮะ ก็ราคาแบ่งปันนะครับสำหรับพี่ๆ FC ที่ อยากได้บูชาแต่งบน้อยนะครับ ก็ สามารถเข้ามาพูดคุยนะครับ ทักมาสอบถามกับผมได้นะครับ ยินดี ให้บริการพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ EP นี้ ก็จัดว่าเยอะพอสมควรนะครับหลายรายการเลยเอาลงนะฮะ หน้าจอมองไม่เห็นทั่วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ชมทีละองค์นะครับ ก็ไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากแล้วกันมาเจอกันรายการแรกเลย เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพด้ามงาฝักไม้นะครับ ด้ามงาฝักไม้ ขนาดตัวมีดนะครับยาว15นิ้วเลยนะฮะนี่ ใบ9นิ้วนะครับ ใบ9นิ้ว นะเป็นมีด ด้ามงาฝักไม้หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดขนาดใหญ่นะฮะนี่ แปะตั้งลายเงินนะครับยุคต้นเหมือนกันนะฮะดูความเก่านะครับของแหมของไม้นะครับนี่ เป็นด้ามงานะครับเป็นมีดด้ามงา ด้ามงานะครับนี่ ขนาดใหญ่นะครับมีด15นิ้วเลยนะฮะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพยุคต้นเหมือนกันนะครับ แปะตั้งลายเงินยุคต้นแน่นอนนี่นะครับ ดู ความเก่านะฮะ นี่ ดูแหม่นะครับแหม่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้แหมสมบูรณ์อยู่ครบทุกเส้นนะครับไม่มีขาดนะฮะ นี่ แหมอยู่ครบทุกเส้นไม่มีขาดนะครับพี่ๆแหมอยู่ครบทุกเส้นไม่มีขาด นี่นะครับ แปะตั้งลายเงินนะครับยุคต้นด้ามงาฝักไม้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ มีดเล่มนี้ราคาจับต้องได้แน่นอนอยู่ที่ผมนะ อยู่ที่ผมจับต้องได้แน่นอนนะครับความเก่าไม่ต้องบอกเลยถึงยุค หลวงพ่อแน่นอนนะครับนี่ ดูใบนะครับ ใบใหญ่ใบสวยมีดเล่มนี้ใบสวยนะครับ นี่ ลายน่องสิงกลับนะครับลายน่องสิงกลับ เป็นลายกระหนกนะฮะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ ดูใบนะครับ ตัวจริงเสียงจริงดูง่ายนะครับ เป็นมีดขนาดใหญ่นี่ ลายน่องสิงกลับนะครับ เป็นมีดขนาดใหญ่ลายกระหนกด้วยนะครับ หาชมยากนะใบมีดแบบนี้นะครับพี่ FC ผมบอกก่อนหาชมยากจริงๆนะฮะดูการตอกแต่ละลายนะครับ ปานีตมาก นี่ ลายน่องสิงกลับนะครับลายกระหนกน่องสิงกลับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ดูการตอก สวยๆเลยนะครับนี่ สวยๆเลย นี่ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หาชมยากนะลายนี้ผมพูดเลยนะครับ นี่ เก่าจริงนะครับมีเล่มนี้ เก่าถึงยุคเลยนะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบนะลองทักมาสอบถาม กันได้นะครับว่าแบ่งปันได้ราคาเท่าไหร่นะครับแต่ผมเปิด ราคาที่ผมเปิดนะฮะเล่มนี้ วันนี้มาแบ่งปันให้นะฮะเอา 19,000พอนะครับวันนี้เอา 19,000สวยๆเลยราคานี้เลขสวยด้วย นะครับเลขสวยด้วย ส่วนเล่มที่2นะครับเล่มที่2เป็นมีดขนาด12 นิ้วนะครับใบ7นะ มีด12 นิ้วใบ7 นิ้วนะครับ เป็นมีด คู่แฝดกันเลยดีกว่าแต่ต่างกันแค่ใบนะครับนี่ ด้ามงาฝักไม้นะครับแปะตั้งลายเงินยุคต้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นด้ามงาเหมือนกัน นี่ ดูความเก่าของงานะครับ ความเก่าของงา แต่ยังสมบูรณ์นะผมบอกเลยด้ามยังไม่ทันแตกนะครับ เจ้าของเลิกใช้ก่อนนะนี่เขาเก็บ จะบอกว่าเก็บดีก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีดด้ามสมบูรณ์นะนี่ ด้ามสมบูรณ์นะครับ แหมนะครับเป็นแหมช่างสอนนะพยุหะนะครับฝีมือตีช่างพยุหะ นะครับนี่ แปะตั้งลายเงินด้ามงาฝักไม้ยุคต้นเหมือนกันนะครับแต่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งเล่มนี้นะฮะ เล่มนี้จะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งจะเป็นลายกระหนกนะฮะ เป็นน่องสิงลายกระหนกนะครับ นี่ เป็นน่องสิงลายกระหนก นี่เป็นไงครับน่องสิงลายกระหนก ไม่พบเห็นที่ไหนบ่อยนะผมบอกเลย นี่นะครับความเก่าไม่ต้องพูดถึงเก่าจริงนะครับมีดเล่มนี้ ถึงยุคแน่นอนนะครับมีดยุคต้นนะผมบอกก่อนว่าเป็นมีดยุคต้น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับลายน่องสิงกระหนกนะฮะ นี่เดิมๆนะครับมีดเล่มนี้ นี่นะครับเดิมๆเลย สวยจริงนะครับสวยจริง ผมบอกเลยว่าสวยจริง นี่ การอุดคลั่งนะครับ เดิมแบบนี้ นะครับดูง่ายมีดเล่มนี้ดูง่ายนะครับ วันนี้เปิดไว้ 16,000 พอนะฮะ เปิดไว้ 16,000 บาทนะครับพี่ FC ท่านไหนชอบลองทักมาสอบถามกันขอรูปเพิ่มเติมกับผมได้ นะครับ มีขนาดใหญ่ทั้งคู่นะ ขนาดใหญ่ทั้งคู่นะครับก็ ราคาผมแบ่งปันให้อยู่แล้วในราคานี้นะครับก็ลองทักมานะครับสอบถามกันได้ แล้ววันนี้นะครับมีประภามณฑลนะฮะ หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับเนื้อทองแดงผสมโลหะ นะครับประภามณฑลข้างเลอะนะฮะ นี่ อันนี้ไม่มีรัศมีเป็นพระหล่อโบราณยุคต้นนะครับนี่มีการตะไบขอบ นะครับ หลังตะไบเก็บนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับยุคต้นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ ราคาจับต้องได้แน่นอนผมขายนะครับขายบูชาให้พี่ๆนะราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับผมบอกก่อน เป็นพระหล่อโบราณนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ราคาเนี่ยแบ่งปันให้พี่ FC นะครับองค์เนี่ยเอา 1,500 นะฮะเอา 1,500 บาทหรือ1ใบเทา5ใบแดงนะครับ นี่ อันนี้เป็นชินราชนะครับชินราชหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ นะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะฮะ อันนี้เหรียญชินราช2466นะครับ นี่ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะฮะ สภาพพระสวยสมบูรณ์นะนี่ นะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบนะครับผมแบ่งปันให้เอา 1,000 บาทนะฮะ วันนี้มาแบ่งเลยนะครับราคาโดนใจทุกรายการแน่นอนนะฮะ นี่ ลิงพ่อดิ่งนะครับศิลปะชาวบ้านนะฮะ เป็นไม้แกะเดิมๆนะครับปิดทองนะฮะ ความเก่า ไม่ต้องบอกนะฮะเก่ามาก นี่ลิงหลวงพ่อดิ่งนะฮะ ศิลปะชาวบ้านเดิมๆเลยนะครับ นี่ วันนี้มาแบ่งปันให้พี่ FC นะ วันนี้มาแบ่งปันให้แล้วนะฮะ ลดราคา นะครับ ลดราคานะครับ วันนี้เอาเลขสวยๆทั้งนั้นเลยดีกว่าเอา 1,900 บาทนะครับ ส่วนองค์นี้นะฮะนี่ลิงจับหลักหลวงพ่อดิ่งเหมือนกันนะครับถากเชือกจุ่มรักปิดทองเดิมๆมาเลยอันเนี้ย เชือกยังอยู่เลยนะครับ นี่เชือกยังอยู่นะครับดู นี่ เชือกยังอยู่ จุ่มรักปิดทองสวยๆนะครับสภาพสมบูรณ์นะไม่แตกไม่หักนะครับ ไม่แตกไม่หักนะ ราคาเนี่ยเปิดแบ่งปันให้เอา 2,300 นะฮะ เอา 2,300 บาทนะครับนี่ ลูกอม หลวงพ่อดิ่งแน่นอนนะฮะ ลูกอมหลวงพ่อดิ่งนะฮะแน่นอนเลยลูกอมชานหมากนะครับจุ่มรักปิดทอง เลี่ยมกรอบโบราณนะครับเปิดหน้าเปิดหลัง สภาพเดิมๆนะนี่ เม็ดในดำปีนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับเอา 1,500 พอนะครับวันนี้ลดให้นะครับ นี่ คชสิงห์นะครับ คชสิงห์ อาจารย์เฮงนะฮะเขาดินนะครับ เป็นงาแกะนะสภาพผ่านการใช้มาพอสมควรเลยนะครับนี่ แต่บอกเลยว่า สวยนะครับ สวยจริงนะครับ เข้มขลังแน่นอน คชสิงห์นะครับอาจารย์เฮงเขาดินนะครับนี่ เป็นงาแกะ สวยจริงนะครับพี่ FC พี่ FC ท่านไหนชอบลองทักมาสอบถามกันได้นะครับตัวเนี้ยแบ่งปันให้วันนี้เอา 2,500 ราคาเนี้ยหาไม่ได้แล้วนะครับเป็นงาแกะด้วย ส่วนอันเนี้ยเป็นนางกวักนะ นางกวักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเนื้องานนวลๆนะ เนื้องานนวลๆเพราะว่าไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ นี่ไม่ได้ผ่านการใช้ เดิมๆดูง่ายๆนะครับเดิมๆดูง่ายๆวันนี้มาลดราคาให้นะครับมาลดราคาให้เอา 2,500 นะครับวันนี้เอา 2,500 นี่ พี่ FC ท่านไหนชอบลองทักมานะครับนี่ สมเด็จแหวกม่านพิมพ์ต้อเนื้อดินผสมผงหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่ออกวัดโคสิตารามนะฮะ ดู เก่าจริงๆนะครับ เก่าจริงๆ แต่ หูหน้าตาชัดอกชัดมือชัดนะครับฐานชัด รัศมีชัดนะครับ แต่ยังเก่านะฮะนี่ข้างหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับ วันนี้เปิดเอา 1,500 นะครับนี่ราคาวันนี้มาโดนใจพี่ FC หลายๆท่านแน่นอนนะครับ นี่ขุนแผนบ้านกลางนะครับ เป็นพระเนื้อดินยุคโบราณนะครับเลี่ยมเงินโบราณเหมือนเดิมนะฮะนี่ ขุนแผนนะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบลองทักมาได้เลยนะครับสายสุพรรณบุรีนะครับนี่ เลี่ยมเงินเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้เอา 2,500 เลี่ยมเงินอย่างใหญ่ นะครับเฉพาะเลี่ยมเงินน่าจะหลายบาทแล้วนะครับ เฉพาะเลี่ยมเงินน่าจะหลายบาทแล้วนะฮะลองทักมาสอบถามกันได้ <coughs> นี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขนะครับ ออกวัดส้มเสี้ยว หลวงปู่ศุขปลูกเสกนะครับเป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะฮะ นี่ เก่าสวยโบราณเดิมๆเลยนะครับ นี่พี่ FC ท่านไหนชอบก็ลองทักกันมานะครับนี่ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกด้วยจานเองด้วยนะครับ แต่ออกวัดส้มเสี้ยวนะราคาเนี่ย เอา 1,200 บาทนะครับวันนี้มาแบ่งปันให้ ราคาเนี่ยหาไม่ได้นะครับที่ไหนก็หาไม่ได้ อันนี้เป็นประภามณฑลข้างเลอะเนื้อทองแดงนะครับผสมโลหะ นี่ พระองค์เนี้ยโดนล้างมานะครับผมบอกก่อนโดนล้างมา แต่พิมพ์เขาอะถูกต้องหมดนะครับสวยๆเลย นี่ พิมพ์ถูกต้องหมดสวยๆเลย พี่ FC ท่านไหนชอบนะวันนี้เอา 1,000 บาทนะครับ เอาแค่ 1,000 นะครับ ราคาอย่างเงี้ยหาไม่ได้แล้วนะฮะ หาไม่ได้แล้วนะครับ ก็สนใจลองทักมาสอบถามกันได้ นี่ตะโพนนะครับวันนี้ตะโพนมีมา2ลูกนี่ ลูกเล็กกับลูกใหญ่นะครับนี่ตะโพนพ่อพักวัดโบสถ์นะครับ เป็นเขากวางแกะนะตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์เขากวางแกะนะครับ นี่ ลูกเล็กเอา 1,300 ลูกใหญ่เอาพันลูกใหญ่เอาสองลูกเล็กเอา 1,500 ลูกใหญ่เอา 2,000 แล้วกันนะฮะ ราคาจำง่ายๆสวยๆหน่อยนะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบรับคู่ได้แน่มีส่วนลดให้นะครับคุยกับผมคุยง่ายแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ รูปถ่ายนะครับครึ่งองค์หลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามนะครับ หลังตะกรุดนะฮะสามกษัตริย์นะครับตะกรุด3ดอกนะ รูปถ่ายน่าจะเป็นปี21ถ้าจำไม่ผิด <coughs> รูปถ่ายปี21หลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามครึ่งองค์นะฮะเลี่ยมเดิมมาจากวัดนะครับนี่ ตะกรุด3ดอกหนีไม่ออกนะครับบอกให้เลย รูปถ่ายเอา 1,500 บาท นี่ วันนี้พ่อปานนะผมมีมา4องค์ มีมา4องค์แบ่งปันให้ VFC นะครับ นี่พิมพ์ขี้ไก่นะครับหางพวง นี่พระเนื้อเดิมนะครับ หลวงพ่อปานนะ มีมา4องค์นะครับราคาผมเอาเท่ากันหมด กลมๆเลยอันนี้พิมพ์ขี้ไก่หาง3เส้น เดิมๆผ่านการใช้มาบ้างนะครับนี่ เดิมๆผ่านการใช้มาบ้าง เดี๋ยวราคาจะบอกให้เลยทีเดียวนะครับหลวงพ่อปานองค์ละ 1,000 บาทเอาองค์ละ 1,000 ทุกองค์เลย แบ่งปันให้วันนี้วันเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ พี่ FC ท่านไหนชอบลองทักมาได้นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่หางพวง ก็นี่ คุดแบบแท่นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนี่ นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับหลวงพ่อปานไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะครับ ยังไม่ได้ออกหาของหลายวันแล้วนะครับตอนนี้ ก็หมดเลยนะครับ พี่ FC ท่านไหนดูชอบทักมาได้นะครับดูชอบทักมาได้เลย นี่ ฤาษี หลวงปู่บุญนะครับ นี่ฤาษีไม้แกะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่นะครับ เดิมๆสวยๆหาชมยากนะครับฤาษีสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะฮะ นี่ เป็นไม้แกะนะครับ ดูง่ายๆศิลปะแบบนี้นะครับ นี่ พี่ FC ท่านไหนชอบลองทักมาได้นะครับ นี่ นี่นะครับ สมเด็จปกโพเก้าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะฮะ หลังพระแม่ธรณีบิดมวยผมนะครับนี่ พระองค์นี้สวยทุกอย่างเลยนะครับผมได้มา นี่แต่เจ้าของเก็บไม่ดีนะครับเจ้าของเก็บไม่ดี นะครับนี่ พระองค์นี้เนื้อบิน นี่บินตรงนี้นะครับ แล้วก็บินมุมนี้ นี่ นี่ บินมุมเดียวนะฮะไม่ได้บินสองมุมนะบินสองมุมนี่ไง นี่นะครับ เสียดายนะฮะพระสวยทุกอย่างเลยนะครับนี่ ขอพี่ๆคนที่รับได้นะ ผมว่าพระองค์เนี้ยสมบูรณ์และดูง่ายนะครับ หลังพระแม่ธรณีบิดมวยผมนะ ออกปี 2513 นะครับนี่ สวยๆเลยหาดูยากนะครับ นี่ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเหมือนกันนะครับพิมพ์ขี้ไก่นะฮะ นี่ขุนแผนขี้ไก่นะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเป็นพระเนื้อดินผสมผงยุคต้นเหมือนกันนะครับ นี่ ดู สวยๆเลยนะครับองค์ยังใหญ่นะ พี่ FC ท่านไหนชอบนะครับก็ลองทักมานะครับ ลองทักมานะครับ ลืมบอกราคาอีกแล้วลืมบอกราคาอีกแล้ว สมเด็จหลวงพ่อกวยปกโพนะเอา 1,500 นะครับขุนแผนเอา 1,500 นะครับนี่ องค์นี้ก็หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเหมือนกันนะครับนี่ เป็นพระเนื้อดินผสมผงออกวัดโคสิเหมือนกันนะครับ สวยๆเลย พี่ FC ท่านไหนชอบนะครับเอา 1,000 นะ นี่สมเด็จแหวกม่านนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับอันนี้เรียบเดิมๆนะเป็นพระเนื้อดินผสมผงเหมือนกันนะครับ องค์เนี้ย ผมเคยได้มาแล้วแบบนี้เลย หนีไม่ออกเหมือนกันสภาพเขาบ่งบอกนะครับว่าเลี่ยมเดิมๆมาเอา 1,500 นะครับวันเนี้ย แบ่งปันให้พี่ FC เลยนะครับนี่ ตะกรุดหลวงปู่รอดนะครับถากเชือกจุ่มรักปิดทองนะครับผ่านการใช้มาพอสมควรเลยนี่ เชือกขาดนะครับ ถึงเม็ดในนะแต่ ประหลอดยังวิ่งอยู่นะครับไม่ตายนะครับ ดูง่ายๆนะฮะดูความเก่าของเชือกนะครับแล้วดูด้านในนะฮะเก่าถึงไหนนะครับนี่เก่าจริงนะครับราคาเนี่ยเอา 2,000 บาทราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นเสืออาจารย์เฮงเขาดินนะครับเป็นงาแกะ เต็มตัวนะฮะยังใหญ่เลยนะครับนี่ ได้ด้านล่างใต้ฐานมีรอยจานนะครับ มีรอยจานเสือตรงนี้แกะสวยนะครับศิลปะ บ่งบอกเลยนะครับนี่ พี่ FC ท่านไหนชอบนะลองทักมาสอบถามกันได้นะครับเสือตัวนี้แบ่งปันไว้ 4,800 นะครับ นี่กุมารผมมีมา2ตัวเมื่อวานผมลงไปแล้วนะตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งกุมารยุคต้นหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะ นี่จะออกเงาเงาหน่อยนะครับ ส่วนนี้เป็นไม้แกะนะครับ2ตัวเนี่ยตัวไม้นะครับเอา 2,000 ตัวผงน้ำมันนะครับเอา 1,800 นะครับ มีมา2ตัวนะฮะราคาเนี่ยจับต้องได้ แล้วก็มีตะกรุดนะครับ ตะกรุดถักตะกร้อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ16ดอกนะฮะนี่ นะครับ16ดอก ตะกรุดตะกร้อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะนี่16ดอกนะฮะตะกรุดทองแดงมีรอยจานทุกดอกนะครับนี่ มีรอยจานทุกดอกนะครับพี่ๆดูดีๆนะครับมีรอยจานหลวงพ่อทุกดอกนะฮะ ตะกรุดตะกร้อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ สวยๆเลยนะครับพี่ๆ FC ท่านไหนชอบลองทักมาสอบถามกันได้นะครับแบ่งปันให้นะวันนี้วันเดียวเอา 2,000 นะครับเอา 2,000 บาท นะฮะ EP นี้นะของมีมาเยอะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะฮะพี่ๆ FC ท่านไหนชอบลองทักมาสอบถามกันได้นะครับ EP นี้ผมขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ FC นะครับแล้วก็พี่ๆชาว YouTube ท่านมาใหม่ๆนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจไว้นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นใน EP ต่อๆไปนะครับ EP นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ